อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับนะผู้ชมทุกท่านกับยูบิคิกแล้วเช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยอ่ะมาเลยรอบเย็นวันนี้เออรอบบ่ายไม่ว่างนะวันนี้ก็มาเลยมันเลยเจอเอ้ยมันเลยเจอเหี้ยอะไรล่ะมาเจอรอบเย็นเลย <laughs> สติสตังนะวันนี้ทั้งวันแล้วเนี่ยวันนี้วุ่นวายไงก็เลยแบบเออเออเดอเดอกันหน่อยวันนี้นะอ่ะมาต่อรอบเย็นวันนี้กดเข้าเกมกำนัน Wild West Gold มาเพื่อนครับนะเกมนี้นะมี เอฟ ซี ขอมาเมื่อเช้า เอฟ ซี ทักมาให้เกมหนึ่งและพี่ขิงได้ตังค์แล้ววันนี้เราก็เลยจัดให้ตามคำขอนะมี เอฟ ซี บอกว่าเล่นเกมนี้ให้หน่อยเห็นไม่เล่นไปเล่นเลยช่วงนี้เรารีวิวไปแล้วว่าเกมนี้ไม่โอนะช่วงหลังที่เราเข้ามามันได้แต่ดาวมันไม่ค่อยได้วายมันก็เลยไม่ค่อยจ่ายนะแต่ก็โดยรวมก็มีดาวก็ดีในระดับหนึ่งแล้วแหละนะมันก็ถือว่ายังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยดีกว่ามาว่าวทิ้งหมดแต่ก็ตามสภาพนะได้ดาวทุกรอบก็จริงแต่วายมันสองสามตัวอย่างเงี้ยมันก็จ่ายเบานะแล้วโอกาสที่จะโดนแดกก็สูงนะครับนะอ่ะวันนี้จัดให้ตามคำขอนะมีกำไรอยู่จ้อยหนึ่งเลยรวบมาเลยพันหนึ่งนะวันนี้รอบค่ำไหมเนี่ยจะไม่มานะอ่ะโอเคไหมครับ เอา เอาไปไหนดีวะเอาไปสามก่อนมาปวดดูสักยี่สิบหมุนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้อกันนะเกมนี้ไม่ได้มาน่าจะสักสองอาทิตย์กว่าๆมั้งถ้าจะไม่ผิด รอบล่าสุดที่เรามาก็โดนเออ มันไม่ค่อยมีวายเลยนะครับนะพี่คิงรู้สึกว่าด้านในมันเหงาเหงาเออ อืมโอ้ scatter สองตัวมาบ่อยเว้ยวันนี้ ไอ้สักหมุนมา เผื่อฟุกเข้าฟรีสองตัวมาบ่อยอยู่เนี่ยเห็นไหม ปุ๊บบับปุ๊บบับปุ๊บบับมาปุ๊บปั๊บปุ๊บบับมาเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมไม่แล้ว ว่ามันต้องมีเข้าฟรีสักทีนึงวันนี้ มา สองร้อยพอ จั่วหัวก่อน ดูลาดเรากันก่อนเดี๋ยวถ้ามันไม่จ่ายเผื่อเราจะได้ ตั้งหลักถูก อืม ยังไง ยังไง ยังไงโอเคดาวมาแล้วเนี่ยดาวมาแล้วเห็นไหม รอบล่าสุดที่พี่กิงมาก็น่าจะประมาณอัปเดตสองรอบที่แล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเออ ตั้งแต่ต้นเดือนนู่น ดาวลงมาแต่มันไม่มีวายป่ะครับนะ มันที่บอกคือพอมันลงมันก็จะลงอยู่เนี้ยสองตัวตัวสองตัวแล้วพอมันจ่ายมันก็จะจ่ายแบบจอมแจมอะ เบาแบบเบาชิบหายอะ อืมแม่งเลยไอสัตว์ดูเห็นไหมเห็นไหม กวนตีน อืม อืม อืมเกลือ เฮียตัวเดียวอะ คือมันมีดาวก็จริงนะมันไม่มีวายเนี่ยช่วงหลังพี่คิงเลยมาแล้วรู้สึกว่ามันท้อแท้กับชีวิตไหมครับนะกูเลยไม่ค่อยอยากเข้ามาเหยียบเท่าไหร่เออเนี่ยมึงดูดิคนตีนแม่สัตว์ไปลงอยู่ตัวเดียวแถวเดียวเนี่ย เออ หมดแล้ว หมดสุดท้าย แม่นะ มาทำเพื่อกูถามที่มาทำเพื่อมันสุดท้ายอ่ะ เนี่ยจริงๆมันสวยเนี่ยวายสามเหลี่ยมเนี่ย เห็นไหมถ้าลงแบบนี้ยังไงก็คำนวณน่าจะสัก น่าจะไนท์ได้เกือบทุกดอกนะแล้วก็ไปลุ้น mega ขึ้นไปแต่น่าจะเซนเซยากเพราะว่ามันคูณสองนอกจากจะลุ้นแบบตัวแพงลงเนี่ยตามสภาพเลยไม้แรกมันประมาณนี้เป็นครับนะเท่าที่มาช่วงหลังๆมันประมาณนี้แหละเออวายมันลงอยู่สองตัวสามตัว แล้วก็ ดาวไม่ติดดาวคือได้ทุกรอบจริงๆกูได้เกือบทุกรอบจริงนะซื้อไปสิบไม้แม่งได้ไปสักแปดแต่มันน่าจะไม่ผิดอืม อืมสองตัวมาบ่อยเว้ย ฟรีสักทีไปชดเชยชดเชยเชยชดชดเชย บับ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 ดิ ไม่น่ามา กูน่าจะต้องควักตังค์ น่าต้องควักตังค์ซื้อเองไอ้เหี้ยของฟรีไม่ลงอ่ะมาปะครับ ได้สี่ไม้อ่ะ ก็มาดูกันสี่ไม้แม่งถ้าไม่จ่ายเลยก็ ท้อนะกูบอกเลยท้ออยู่นะ อืม อืม วายเว้ยวายเว้ยอ่ะมาหนึ่งสอง อีกตัวหนึ่งไม่ได้ ดาวมาก่อนเรียกดาวก่อนดาวก่อนไม่ลงโอ้ อ่ะ โอเค ไอ้ดาวก่อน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  แม่งอืม ลงเถอะลูก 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 ลงมาเร็ว ลงมาเร็วยังไม่มาชิบหาย ชิบหาย ว่าชิบหายมานี้ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย ไอ้เหี้ยมานี่สามร้อยเต็มแหนบแม่นะ อืมสองมาแล้ว โอ้แป๊บแป๊บสี่ร้อยแล้วป่ะครับ ไม่ได้ลุ้นหาเหวอะไรเลยเนี่ย เข้าฟรีไปเร็ว มึงมาสองตัวยุกยักยุกยักอยู่หลายรอบไปเนี่ย อืมไอ้ที่นี้ไม่มีคำนวณเลยอืม อืม อืม ไหนกูลองปั่นดูดิเผื่อมันจะฟุกเข้าฟรีให้ไหมครับ scatter สองตัวมาโคตรบ่อยเลยเนี่ย อืม มันต้องสักตุ๊บ มันต้องวิ โอ้ไนท์ห้าสิบ ต้องสักตุ๊บแล้วแหละ อืมอืมมาอีกแล้ว ลงมาเลยเหี้ยลงมา ลงมาอย่าดื้อ เอ้ย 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 ยังไม่มาว่ะอืม อืมอืม อืม มันไม่ให้ไปครับโอ้โห นี่เราปั่นไปเป็นร้อยหมุนแล้วนั่นเนี่ยรอบยี่สิบสามสิบยี่สิบสามสิบเนี่ย อืมเอา โอ้ เออ มันมันเหงาจังเลย ดาวมาก่อนก็ได้เยี่ยมมาดาวมาก่อนดาวดาว อายาวันนี้วันอะไรนี่อืม ดาวก็หายวายก็หายโอ้ชิบหายเลยอย่างนี้ เออตายตายกูตายอย่างนี้วันนี้กูตาย อืม ไอ้เหี้ยเลยทำไมวะไอ้เหี้ย โอเคอ่ะ มาสาม ได้สอง ก็ถือว่าสูงอยู่โอ้แต่ตอนนี้ ไม่ค่อยสวยเลยวายกูเนี่ยมันลงแบบเนี้ยไม่ชอบเลย อืม อืม ดูสามหมุน ยังไม่ลงสักตึ๊บเลยนะครับ โอ้ยังไม่มีไม้ไหนจ่ายเลยสามไม้ไอ้เหี้ยเจ็บทุกไม้เลยดู มือดูเออ เต็มลำในเมกาโอ้โหเต็มลำแล้วเนี่ย อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาตอนเหลือหมุนหนึ่งไหมครับ โอ้ ไอ้ยาได้สักสองร้อยเต็มที่ โอ้ไม่ถึงเลยเยอะได้ร้อยเดียวโอ้เรียงสามเสือกมาหมุนสุดท้าย โอ้เป็ดจริง อืม เรายังมี ความหวังว่าจะได้เข้าฟรีสักรอบนึงนะ มึงมาสองตัวบ่อยแล้วลงมาสักทีดิ ลงมาเร็ว โอ้ยอะไรเข้าตา อือหืออือหือ จะไม่ลงจริงเหรอ จะไม่ลงจริงเหรอหมดอีกแล้วไหมครับ สามสิบหมุนเรา เหนื่อย อืม มันจะไม่มีแบบหมุนแรกเปิดมาแล้วลงแบบบับบับบับเลยนะ อืมเอา ลงไปตัวหนึ่งแล้วเลยไปไหนแล้วลูกเอ้ย โผล่หัวไม่ได้นะอ่ะ อ่ะดาวมาก่อนดิ ไม่ได้เลย โอ้ย ช่องสามตัวหนึ่งก่อนดิขอกำนันมาติดหัวก่อนอืม ใจดำที่ผายอืม อืม โอ้โหเพื่อนเอ๋ย อืมเอาเหลือสองหมุน ดาวก่อนดาวอาจจะฟื้นดาวอาจจะฟื้นตำแหน่งได้อยู่สามตัวแต่คูณไม่เยอะ แต่ก็น่าจะในทุกดอกได้ ดาวก่อนโอเคกำนั้นอ่าโอเคน่าจะไม่ขาดทุนกูดูทรงโอ้มีเซนเซเห็นบุญตาแล้วไหมครับ ดาวอยู่ไหนล่ะลูกเอ้ยดาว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 น้องดาวน้องดาวอยู่ไหนน้องดาวอือหือ โอ้เราได้วายสามตัวเรียงเมื่อกี้สองรอบแล้วนะข้างบนตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง โอ้ อ่ะขยับไป bet ห้าดิ แต่ไม่ซื้อได้ bet ห้าบอกก่อนแพงเกินปั่นเอาไว้ครับ ใจดีเราเข้าฟรีสักทีหนึ่งมา อืม อืม อืมแต่นอกเอานั่นไงนั่นไงนั่นไง บอกแล้ว scatter สองตัวแม่งมาเป็นโหลขนาดนี้มันต้องได้สักรอบไงเพื่อนเอ้ย โอ้ bet ห้าด้วยไหมครับ มาเร็ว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  <coughs> ไปไหนหมดนั่นนั่นไปไหนหมดละวายนั้นอืมโอเคอ่าได้ดาวมาโอเค ได้ดาวมาโอเค เฮ้ย จ่ายดีๆเพื่อนเอ้ย นานๆมาทีก็ขอแบบชื่นใจบ้างไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้มึงเล็งดีๆตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้อืมเออนั่นแหละ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียงสามอย่างนี้เรียบร้อยแล้วกูน่าจะได้สักห้าร้อยติดติดเค ไหมครับโอ้ bet ห้าอุ้ยดอกละร้อยกว่านะ bet ห้านะ เค เคโอ้โหไม่ขึ้นในแถวหน้าลูก ซูเปอร์ สองร้อยโอเค โอ้รอดแล้ววันนี้กูรอดแล้วโอ้วายลงเพิ่มได้ไหมลูก เค โอ้ถ้าซูเปอร์รอดไปสองร้อยได้ห้าไม้ถ้าซูเปอร์หมดกูได้พันหนึ่งไหมครับ ปั๊บ ไหน มาเร็ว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  ไอ้ยา โอ้โห กูซื้อไปจ่ายเลยของฟรีจ่ายเฉย นั่นแหละเรียบร้อยไหมครับเรียงสามอย่างนี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วขอกำแพงไอ้ตัวแพงกำแพงเหี้ยอะไรตัวแพง อืม โอ้อย่าทำอย่างนี้ไปเลยอย่าทำอย่างนี้กำนันเลี้ยงสี่อืมสิบโอ้ ไอ้ยา โอ้เป็ดจริง โอ้ไปครับดูเรียงสามสองแถวไอ้เหี้ย โอ้ย ได้สิบ โอ้ดอกเมื่อกี้ถ้าเรียงดีๆลุงเขียวอะไรมาอย่างนี้กูได้ดอกละพันเลยนะเมื่อกี้ อืม ไปต่อไหม เอาสักกี่หมุนก่อนอืม อืม ไปพอกันพอกันพอกันเดี๋ยวมันเป็นเศษสามร้อยพอ ไม่เป็นไรกูเหลือติดมือแล้วเจ็ดร้อยแน่นอนกำไร ไม่ห้าวไม่ห้าวไปครับไม่ห้าวจ่ายยาก โอ้แต่เมื่อกี้สวยจริง นะตัวแพ้ไม่ลงเลยใจดำชิบหาย แต่ถ้าไม่ไม่จ่ายขออนุญาตแยกย้ายบ้างครับนะเพราะเท่าที่ดูวันนี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แหละเท่าที่ดูทรงแล้ว แต่ดาวมาบ่อยจริงเห็นไหม มีห้าไม้ห้าหกไม้ไม่รู้นะ มีไม่ลงอยู่สองรอบ ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะที่ดาวลงอ่ะ แต่เราก็จะเห็นแล้วว่าวายมันน้อยจริงๆเนี่ยมึงดูสามสี่หมุนเนี่ยมันเอาไปว่าวทิ้งเลย อืมเห็นไหม เป็ดเลยเป็ดเลยอืมนี่ลายนี่มาเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้เป็นพันนะกูบอกมึงสี่ตัวนี่ หุยโอ้ยหัวท้ายไม่มีต่อ หุยหุยโอเคสวย โอ้ไหนเอง โอ้สรุปจ่ายไม้เดียวจริงวันนี้นะไอ้ไม้เมื่อกี้โอ้ยจะติดทำยี่อะไรเนี่ย อืมตรงนี้ตัวหนึ่งเอ แม่ไม่ถึง อุ้ย โอเคอ่ายังดียังดีดอกนี้เป็นเซ สามร้อยโอเคอ่าโอเคป่ะครับ แจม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  อืม โอ้เหมือนมันจะยังได้อยู่นะเนี่ยเอาจริงอืม เราควรไปต่อหรือเราควรแยกย้ายเราก็ต้องอยู่ต่อจนกว่ามันจะไม่จ่ายนะ เออ นี่ความโลภบังตาอยู่แล้วความโลภบังตาอยู่แล้วนี่ นั่นแหละโอเคโอ้ยังได้สามร้อยมั้งครับ อ่ะโอเค ไม่เป็นไรติดมือแล้วแน่นอนสองพันใช่ไหมกำไรพันหนึ่งตอนนี้เรายังไปต่อได้อ่ะกูไม่ปั่นแล้วไอ้เหี้ยซื้อเลยเอา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เผื่อได้ติดไม้ติดมือสักนิดนึง อืมนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงยาวได้ยาวไปเลยลูกยาวไปได้ยาวไปเลย มึงตกมาเลยตกแบบวายไปเรียงสี่ เรียงสี่มีเกี้ยว อืม อืม อืมอืมแม่เอ้ยติดติดมันคือ หมดแล้วเหรอ โอ้สาสามมาเร็วนึกว่าจะได้ เอาหมดเฉย อืมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วดูทรงแล้วหมดแล้วแต่ยังดียังได้สักพันหนึ่ง อืมโอ้ยยังไงนี่เน่าสัตว์วายตัวเดียวมั้งครับ อืม ได้สักตัวไหมไม่ได้แล้วแหละโอเคโอ้ยมันบทจะไม่จ่ายมึงจ่ายสิบบาทเลยนะ เป็ดจังเลย อืม อืม เอ ห้าแถวห้าแถวเลยไม่ได้นะครับโอเค แยกย้าย ถือว่ายังดีที่ได้มาพันหนึ่งไหมครับโอ้แต่จ่ายยากอยู่เนี่ยมันรวมๆเนี่ยวันนี้มันไม่จ่ายเลยนะเออที่จ่ายนี่แม่งคือของฟรีเมื่อกี้เออแล้ววันนี้ scatter สองตัวมาบ่อยมากเนี่ยที่พี่คิงสลับปั่นดูถ้าเราดูลาดเราแล้วมันมี scatter สองตัวลงยั่วๆแบบนี้ก็ลองไปสลับปั่นดีกว่าไหมครับนะอย่าไปซื้อ pure เพราะถ้าไปซื้อ pure เนี่ยมึงก็ตามเห็นสภาพเนี่ยเจ็ดไม้แปดไม้แม่งจ่ายอยู่ไม้เดียวจริงๆแล้วเสือก เสือกลายสวยๆไหมเมื่อกี้เสียดาย คือถ้าเมื่อกี้ตรงที่มันเรียงสองแถวแบบนี้นะถ้าเราลงตัวแบบนี้มานะมันดอกเซนเซแน่นอนอ่ะเสือกได้แต่ตัวถูกแม่งเซ็งอ่ะโอเคไหมครับ ค่อยว่ากันเดี๋ยวกลางคืน นี่ก็มาเย็นแล้วกลางคืนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะมาไหมวันนี้อาจจะไม่เล่นนะแต่ดูก่อนนะครับนะไม่แน่อยู่วันนี้เขามีกำไรอยู่สองเกมติดนะได้อยู่แหละวันนี้พอหอมปากหอมคอไม่เยอะแต่ก็ถือว่าได้แหละวันนี้หลักพันพันพันนิดๆนะอ่ะโอเคไหมครับนะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเช่นเคยแม่นำเล่นตามชมเธอส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ